สวัสดีค่ะ พอกับออมแอมเนาะวันนี้ออมแอมก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เด้อจ้าสวัสดีนะคะ พบกับออมแอมนะคะ วันนี้ออมแอมก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ ทุกคน วันนี้ออมแอมค่ะพาทุกคนนะคะ มาชมรถแต่งหล่อด้านหลังของออมแอมเลยนะคะ เป็นรุ่น XLT นั่นเองนะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งหล่อด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับที่ลูกค้าแจ้งว่าขออนุญาตเปลี่ยนในส่วนของตัวอักษรด้านหน้านะคะ ก็คือกระจังหน้านั่นเองนะคะ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้เป็นแรปเตอร์นั่นเอง แต่ว่าฟอนต์ตัวอักษรลูกค้าไม่เปลี่ยนนะคะ ยังคงความสปอร์ตไว้เหมือนเดิม เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแค่กระจังด้านหน้าใหม่ แต่ว่าฟอนต์ตัวอักษรก็คือเป็นสีดำนั่นเองสำหรับไฟ C-cam ด้านหน้าค่ะ ลูกค้าขาลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบเท่ๆก็คลิปเข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ใส่ที่ครอบไฟให้เรียบร้อย มีเรนเจอร์ตรงนี้สีแดงเท่ๆเลยด้านข้างของเรานะคะ ซุ้มล้อนั่นเองนะ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะคะ จะเปลี่ยนแค่ในส่วนของแม็กนั่นเองนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ซีรีส์ยางก็จะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ นะคะ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ แม็กขอบ สิบแปด นั่นเองนะสำหรับแม็กนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากได้แม็กลายไหนนะคะออมแอมก็มีจัดส่งให้ลูกค้าเลือกได้หลายแบบเลยทีเดียวค่ะ สำหรับด้านข้างสติกเกอร์ไม่ได้ใส่นะคะ ยังคงแนวเดิมไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ สีเดิมๆเลยเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ที่เปลี่ยนค่ะด้านข้างตรงนี้ ขออนุญาตนิดนึงก่อนจะไปด้านหลังตรงนี้ค่ะ มือจับนะคะ ขอโทษทีเลยมานะคะ มือจับใส่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ด้านบนนะคะ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นยังไงคะ เท่ไหมคะ พอใส่แล้วดูเท่ขึ้นมาทันทีเลย เพิ่มความเท่ขึ้นมาอีกในส่วนของด้านหลังนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะเท่ๆแบบนี้เลย roll bar ด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็เปลี่ยนนะคะ เป็นทรงของ Wildtrak นั่นเองเอามาใส่นะคะ แต่รุ่นไม่ใช่ Wildtrak นะคะ จะเป็น XLT นั่นเองนะคะ ราคาย้ำอีกหนึ่งที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในส่วนของกล้องด้านหลังมองด้านหลังยังคงมีให้เหมือนเดิมนะคะ นี่เลยค่ะ กล้องมองหลังนะคะ แล้วก็ไฟในส่วนของไฟเบรกนะคะ ก็จะยังมีให้ เป็นยังไงบ้างคะดูแล้วสนใจไหมคะ สวยไหมคะ สวยมากเนาะสำหรับชุดแต่งนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าแต่งแบบไหนนั่นเองนะคะ แล้วก็โทรหาออมแอมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สาม สอง หก สอง หก ห้า ย้ำอีกหนึ่งที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง สาม สอง หก สอง หก ห้า นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเท่านี้แต่ก่อนไปต้องกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ออมแอมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ